สวัสดีครับพบกับดวงชะตาพยากรณ์ เป็นช่องที่นำเสนอในเรื่องของการเสี่ยงทายในเรื่องต่างๆและการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศีซึ่งเป็นการทำนายเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นหากท่านรับชมรับฟังแล้วมีความชื่นชอบรบกวนทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและจะได้ไม่พลาดการเสี่ยงทายและการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศีในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
ดวงชะตาราศี ในเดือนมีนาคม 2566 นี้ สำหรับชาวราศีสิงห์ ช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาแห่งการต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันในทุกปัญหาอุปสรรคมีเรื่องมีราวมีปัญหาเข้ามาให้ต้องเผชิญให้จัดการเหนื่อยหนักเหน็ดเหนื่อยต้องทุ่มเททั้งสติปัญญากำลังกายกำลังใจในการบริหารจัดการในทุกๆเรื่อง ด้านการงานคนที่ว่างงานไม่มีงานทำจะมีโอกาสดีมีโอกาสได้ทำงานตามที่ตนต้องการตามที่ตนปรารถนาแนะนำให้ไปสมัครงานกับหน่วยงานหรือกับองค์กรที่มีความมั่นคงมีชื่อเสียงขนาดใหญ่อยู่มานานหรือจะเป็นข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็ได้นะครับซึ่งจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าหน่วยงานทั่วๆไปในขณะเดียวกันในช่วงนี้ก็จะมีสิ่งต่างๆเข้ามาให้ต้องจัดการมากมายมีเรื่องให้ต้องทำให้ต้องแก้ไขสับสนวุ่นวายไปหมดนอกจากการไปสมัครงานแล้วก็ต้องทำภาระหน้าที่อื่นๆอีกมากมายที่เหลือหลังจากนี้ก็จะเป็นการรอคอยรอผลลัพธ์จากสิ่งที่ได้ลงมือทำอย่าใจร้อนรีบร้อนรีบเร่งเพราะไม่ว่าอย่างไรก็ต้องรอแต่สุดท้ายปลายทางผลลัพธ์จะออกมาดี ส่วนคนที่ทำงานแล้วมีงานทำจะเป็นช่วงเวลาที่มีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมากมายไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวงงานหลักงานเสริมงานส่วนตัวงานส่วนรวมมีปัญหาอุปสรรคให้แก้ไขไม่หยุดหย่อนเมื่อมีงานเข้ามามากมีความรับผิดชอบมากก็ย่อมมาพร้อมกับโอกาสความก้าวหน้าการเติบโตการพัฒนามีโอกาสได้รับตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นดีขึ้นสูงขึ้นเป็นหัวหน้าทีมเป็นหัวหน้าหน่วยเป็นผู้บังคับบัญชาแต่ในขณะเดียวกันในช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจต้องชั่งน้ำหนักคิดพิจารณาให้ดีให้รอบด้านรอบคอบถี่ถ้วนอย่าใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกนำต้องมีสติต้องใช้ปัญญาต้องใช้เหตุผลขอให้ทำสิ่งต่างๆบนความถูกต้องบนศีลธรรมแล้วสุดท้ายทุกสิ่งจะออกมาดีอย่างแน่นอนนะครับในด้านการเงินในช่วงเวลานี้นะครับไม่สามารถพึ่งพาใครได้เป็นช่วงเวลาแห่งการพึ่งพาตนเอง ใช้ความคิดไตร่ตรอง พิจารณาสิ่งต่างๆด้วยตนเองและเพื่อตนเอง ปัญหาทางการเงินต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในช่วงเวลานี้ จะต้องตัดสินใจแก้ไขจัดการด้วยตนเอง แก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆด้วยความรู้ความสามารถของตน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวัง การหมกมุ่น การทุ่มเท การทำสิ่งต่างๆ การแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยตนเอง คิดเอง ทำเอง แก้ไขปัญหาเองหากมากไป เยอะไป เกินไป ก็อาจจะส่งผลเสียให้เป็นคนคิดมาก หมกมุ่น ย้ำคิดย้ำทำ คิดวนเวียน คิดซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งอาจจะส่งผลต่อความคิดและจิตใจได้นะครับ อาจส่งผลให้มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าได้ ดังนั้นจะต้องรู้จักปล่อยวาง เดินทางสายกลาง ไม่มากไป ไม่น้อยไป เอาแบบพอเหมาะ พอควร พอดี หากทำได้ตามนี้ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับมีโอกาสขยับขยายหาลู่ทางช่องทางในด้านการเงิน มีรายได้ มีรายรับ มีเงินเก็บเงินออม สามารถบริหารจัดการใช้จ่ายได้ตามที่ต้องการ นำไปสู่การมีช่วงเวลาที่ดีทางการเงิน ขอเพียงมีสติ ใช้ปัญญา บริหารจัดการทางการเงินให้ดี ก็จะอยู่อย่างสุขสบายนะครับในช่วงนี้ ด้านความรัก คนที่โสด คนที่ยังไม่มีคู่รัก ช่วงเวลานี้ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสม คนที่ยังไม่มีคนคุย ช่วงนี้รอได้ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน หากมีวาสนาพบพาน หากมีวาสนาต่อกัน ก็ต้องได้พบได้เจอกันในวันหนึ่ง หากยังไม่ถึงเวลา ต่อให้เร่งรีบไป ก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร ทุกอย่างเป็นเรื่องของการรอคอย ดังนั้นขอให้เตรียมใจทำใจ รอให้เป็นเย็นให้ได้ และเมื่อเวลามาถึงโอกาสมาหา ก็จะพบกับสิ่งดีๆ คนดีๆ มีความสุขสมหวังสมดังใจ มีโอกาสได้พบเจอความรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่รัก มีคนรักอยู่แล้ว ความรักในช่วงเวลานี้จะมีความก้าวหน้า มีการเติบโต มีการพัฒนาไปทีละขั้น ไปทีละตอน เพิ่มขึ้น มากขึ้น ลึกซึ้งขึ้น ไปตามลำดับจากศูนย์ ค่อยๆขยับไปทีละขั้น ทีละนิด ไปจนร้อย ไปถึงร้อย และที่สำคัญคือมีแนวโน้มไปในทางที่ดี มีโอกาสสมหวังสมปรารถนา มีความสุขสมใจ นอกจากนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง การสังสรรค์ ได้ใช้เวลาอยู่กับคนรัก ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคู่รักคู่ครองเท่านั้นนะครับ คนรักนี้หมายความรวมไปถึงคนที่เรารักทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหาย คนรอบตัวรอบกาย ถือได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนที่มีคู่รักนะครับ